วันนี้จะมาทาน้องเบอร์ ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์ห้า นะคะ มาดูกันนะ ศูนย์สอง ก็จะเป็นชมพูนูดๆก็จะเหมือนเดิมจะทาเป็นเบส นี่จะเป็นแบบน้องเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ชมพูนูดๆแบบนี้เลย ต่อไปน้องเบอร์ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าจะเป็นสีน้ำตาลตุ่นๆ จะทาไว้ด้านใน แล้วก็เดี๋ยวเราจะสับอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเหลือสีประมาณนี้ แล้วก็เราจะทาตัว ศูนย์หนึ่ง เข้าไปด้วย เติมความฉ่ำวาว น่ารักมาก อันนี้คือสามตัว สามตัวนี้ ผิวกระจกมาก ผิวปากคือเหมือนกระจกเลย